เหรียญ2บาทวาระนี้นะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบเลยว่ามีรุ่นที่ไม่ธรรมดา ต้องบอกเลยว่าใครมีนะครับ รีบหามาขายด่วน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 เลยนะไม่งั้นใครช้าบอกเลยว่าราคาร่วงนะครับผมนะ ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักของร้านปาหนันทุกท่านนะครับ ผมนะปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ2 บาทนะครับ ซึ่งเป็น 2 บาทที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็น อาจจะคุ้นเคย อาจจะเคยผ่านหน้าผ่านตาหรืออาจจะเห็นนะอยู่ในตลับอยู่ในเมาส์อะไรอย่างเงี้ยนะคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญ2 บาทวาระนี้ นะครับมีสิ่งที่ หลายคนนะอาจจะไม่รู้ว่ามีรุ่นที่มีความพิเศษอยู่ด้วย นะแต่ว่าจะเป็นรุ่นพิเศษแบบไหนนั้นนะครับนะเราต้องมาคุยกันเนาะต้องมาศึกษาข้อมูลกัน สำหรับเหรียญ2 บาทวาระนี้นะครับเป็นวาระที่ทำออกมานะในช่วงที่ประเทศนั้นนะครับมีการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 13 เมื่อปีพ.ศ. 2528 ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับทำออกมานะเป็นเหรียญ2 บาทวาระที่ 3 ครับวาระที่ 3 แล้วก็มีน้ำหนักราวๆอยู่ประมาณ 1.7 นะกรัมนะ7.3 กรัมขออภัย 7.3 กรัมจำนวนการผลิตนะจำนวนการผลิตจะอยู่ราวๆประมาณ5 ล้านเหรียญ5 ล้านเหรียญนะฮะราคาที่เล่นกันนะราคาที่เล่นกันตามหนังสือคู่มือบอกไว้ว่าสภาพ UNC UNC คือสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นั้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ25 บาทเท่านั้นครับ25 บาทเท่านั้นหลายคนอาจจะฟังดูอ้าว25 บาทเท่านั้นนะมันจะไม่ธรรมดาได้ไงมันก็ปกติทั่วไปนะแต่คุณรู้ไหมครับมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเจอค่อนข้างที่จะบ่อยๆหามาได้ตลอดครับนั่นคือเราจะเรียกว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นขัดเงา รุ่นขัดเงานั้นนะครับมันมีวิธีดูตรงที่ว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับนะจะเงากว่าจะแบบภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือจะลอยออกมาแบบชัดเจนนะเห็นโดดเด่นขึ้นมานั่นเองครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็น้ำหนักเท่าๆกันกับเหรียญ2 บาทรุ่นที่แล้วแหละก็เหมือนจะไม่มีอะไรต่างกันเนาะมาอยู่ที่จำนวนการผลิต รุ่นที่แล้วผลิตอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับไม่ทราบจำนวนการผลิตเลยว่ากันว่าทำออกมานะครับนะให้ทุกคนอย่างแรกเป็นพิเศษบ้างขัดเงาบ้างเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันน่าจะมีการทดลองขายแบบขัดเงาเนาะคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยระหว่าง2บาทขัดเงากับนะ2บาทธรรมดา2บาทขัดเงาหน้าเหรียญมันก็2บาทแต่ขายอยู่5บาทอย่างเงี้ยกับเหรียญ2บาทที่แบบธรรมดานะหน้าเหรียญ2บาทแต่ก็2บาทแลก2บาทเห็นไหมคนอาจจะเลือกที่แบบ ไม่เอาขัดเงาไงเพราะว่าหน้าเหรียญมัน2บาทไม่เอาขัดเงา ก็กลายเป็นว่าตอนนั้นคือต้องคนที่แลกมานี่คือต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยแลกว่านะแลกด้วยเหตุผลที่ว่า โอ้ยมันมีอะไรพิเศษแปลกๆได้อยากเก็บแปลกๆนะยอมแลก2บาทในราคา5บาทเนี่ยหรือว่า2บาทในราคา100บาทเราก็ไม่รู้นะว่าสมัยนั้นทำออกมาเท่าไหร่นะไม่มีข้อมูลเลยราคาที่เล่นกันสภาพไม่ผ่านการใช้ นะผมเคยนะหลายคนที่มีเหรียญนี้เก็บนะมักจะมีนะ ทีละ 2-3 เหรียญนะอยู่ด้วยกันนะราคาที่ผ่านการใช้อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 บาท ล่าสุดราคาก็ล่วงลงมานะอันนี้คือราคาที่หนังสือคู่มือประเมินไว้ 6,000 ถึง 8,000 บาทแต่ราคาที่เราไปเห็นแล้วก็มี ล่วงลงมาจะอยู่ราวๆประมาณนะไม่เกิน 5,000 บาทครับ นะนี่คือราคาไม่เกิน 5,000 บาทเพราะฉะนั้นนะครับนะก็เวลาเราเจอส่วนใหญ่ผมชอบเจอแบบเป็นกล่องมาเป็นคู่นะมาเป็นคู่ถ้ามาเป็นคู่ก็ราคาจะเล่นกันอยู่ประมาณคู่ละ 10,000 10,000 นะเรามาดูว่านะความแตกต่างของเหรียญทั้งสองเหรียญนี้เป็นยังไงนะคุณดูจากภาพง่ายๆเลยครับทุกท่านนะดูง่ายๆเลยว่าเหรียญ2บาท นะเหรียญ2บาทที่เป็น2บาทธรรมดามันก็เป็นเนื้อนิกเกิลผิวเดียวธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษอะไรเลยเนาะแต่ถ้าเป็น2บาทที่แบบหายากขัดเงาราคาแพงเนี่ยนะเราจะเห็นแบบตัวหนังสือลวดลายอะไรต่างๆออกมาโดดเด่นมากนะโดดเด่นมากแล้วก็พื้นหลังนี่คือจะเงาแวบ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 นะเขาก็เลยมักเรียกว่าเหรียญปัดเงานะเหรียญปัดเงาแล้วต่อมาก็กลายเป็นขัดเงานะก็มันก็มีการแบบนะเป็นเพี้ยนการเรียกกันมานะเอาเป็นว่าใครมีแบบนี้นะครับหรือว่าใครอยากขายของให้ร้านปาหนันนะครับคุณสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนะไลน์ของเราก็ @panun888 นะครับก็นะส่งภาพนะตามนั้นมาประเมินราคาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันหนึ่งถ้าคุณไปเจอว่านะมีเฮ้ยเพจปาหนันนะเรียกค่านั่นค่านี่ค่าใบรับรองใบรับประกันค่าจองคิวอะไรต่างๆบอกเลยว่าร้านเราไม่มีถ้ามีนั่นคือมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามานะสร้างเพจโอ้ยเดี๋ยวนี้เพจร้านปาหนันเนี่ยวันนี้ใครมีโอกาสที่จะได้ดูตอนนี้นะอยากแนะนำให้ทุกท่านนะครับกดทำการกดติดตามอะไรไว้นะครับเวลาไลค์เนี่ยกดติดตามนะกดไลค์กดไลค์ไว้แล้วกันเพราะว่านี่คือเพจจริงอุตส่าห์เด้งขึ้นมาแล้วนะครับมีบุญวาสนา <laughs> มีโอกาสได้ขายไม่ต้องไปเจอมิจฉาชีพเนี่ยกดไลค์ไว้ก่อนเลย กดติดตามไว้ก่อนเลยเผื่อวันหน้าได้ศึกษาแล้วก็หามาเพราะว่าเราพยายามสอนข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยให้ท่านได้ศึกษาเพราะผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้มีเหมือนผมไม่มีหนังสือเนี่ยหนังสือพวกแบงค์หนังสือพวกเหรียญอะไรพวกเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะหนังสือคู่มืออะไรต่างๆ ทุกคนไม่ได้ศึกษามาแต่ผมอยู่ในวงการนี้ผมว่าผมน่าจะเล่นเหรียญมามากกว่า500ล้านนะเงินหมุนมากกว่า500ล้านแล้วแหละนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เลยมีประสบการณ์เยอะมาสอนทุกท่านให้ได้ศึกษากันและนี่คือเรื่องราวของเหรียญ2บาทรุ่นนี้นะครับที่เอามาฝากทุกท่านครับ